สวนศรัณย์ พะเยา บ้านพักริมน้ำ นี่ค่ะคือบ้านพักของพวกเรา คืนละเจ็ดร้อย บรรยากาศดีมาก มีต้นหม่อน ตามริมน้ำเป็นแถวเลย มีแขกเยอะเหมือนกันนะ ห่างไกลกับความเจริญมาก เปลี่ยนบรรยากาศบ้าง คนดอยเที่ยวดอย แต่ที่นี่เขาพัฒนา รีสอร์ทนี้เป็นกันเองอิสระ ไม่มีใครรบกวน หลังห้าโมงเย็น เจ้าของไปนอนบ้านตัวเอง นักท่องเที่ยวก็พักกันเองช่วยเหลือกันเอง หิวขึ้นมา หากินกันเอง เพราะว่าเจ้าของไม่บริการแล้ว หลังห้าโมงเย็น สวนศรัณย์ อำเภอเชียงม่วง จังหวัดพะเยา อันนี้ห้อง ห้องฉลอง ฉลองกันค่ะ อันนี้ห้องสัมมนา ห้องสัมมนา วันนี้ก็มีคนมาสัมมนาอยู่ อันนี้ห้องพักใหญ่ เนี่ย ห้องพักใหญ่ ใหญ่มากเลย พักได้เป็นสิบคน น้ำอันนี้มาจากลำธารธรรมชาติ มีปลาด้วย บรรยากาศดี บรรยากาศธรรมชาติ หน้าห้อง บ้านพักริม บ้านพักหน้าลำธารหรือเปล่า มีแขกเยอะอยู่นะ นี่บ้านพักเป็นห้องห้องเป็นหลังหลัง ส่วนคนถ่ายได้ห้องที่สี่